เรื่องนี้แหละค่ะเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะออกมาโต้นายทักษิณเลยแล้วก็บอกว่าการที่นายทักษิณออกมาพูดแล้วก็เป็นนักโทษหนีคดีอยากจะพูดอะไรก็พูดได้แต่คงหนีความจริงไม่พ้นว่าที่ผ่านมานั้นนายทักษิณทำนโยบายต่างๆไม่ได้ทำเพื่อประชาชนกู้มาก็กู้มาโกงมาให้พวกพ้องพี่น้องของตนเองหรือที่บอกว่าให้เขากู้มาแล้วมาสร้างให้เราก็ชัดเจนกรณีเลยยกตัวอย่างให้พม่ากู้มาสุดท้ายก็เข้าพกเข้าห่อตัวเองและพวกพ้องเหมือนเดิมจนกลายเป็นคดีติดตัวอยู่ณขณะนี้ดังนั้นนายทักษิณคงไม่ลืมสิ่งที่ตัวเองได้กระทำเอาไว้กับบ้านเมืองกับการเมืองที่ว่ากอบโกยผลประโยชน์ทุจริตคอร์รัปชันอะไรเอาไว้บ้างจนสุดท้ายต้องหนีคดีแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นคิดว่านายทักษิณหลอกเด็กรุ่นใหม่ให้เชื่อตามที่พูดได้แต่สุดท้ายความจริงก็คงเป็นความจริงว่าตัวเองเนี่ยทุจริตคอร์รัปชันจนไม่มีแผ่นดินจะอยู่อยากกลับประเทศก็กลับไม่ได้ซึ่งแตกต่างจากพลเอกประยุทธ์อย่างแน่นอนเพราะว่าพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่เข้ามาเป็นผู้นำไม่เคยคิดทำเพื่อตัวเองทำงานเพื่อประชาชนเพื่อพัฒนาประเทศมาโดยตลอดเงินที่กู้มาก็อย่างที่เห็นนำมาใช้จ่ายเพื่อประชาชนให้สามารถประคองตัวเองไปได้ในช่วงภาวะที่เกิดการแพร่ระบาดโควิดแบบนี้ค่ะ
อืมแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะฮะโทนี่เนี่ยเขายังชี้แนะเรื่องของการแก้ไขน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่แรมโบ้เนี่ยบอกว่าการที่มาชี้แนะแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเรื่องนี้ก็ชัดเจนว่านายทักษิณนั้นเนี่ยไม่ได้มีความรู้ความสามารถเรื่องการจัดการน้ำแม้แต่น้อยเพราะถ้าเก่งจริงในปีห้าสี่อ่ะซึ่งในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นน้องสาวของนายทักษิณแท้ๆนายทักษิณยังไม่สามารถให้คำแนะนำจัดการแก้ปัญหาได้เลย จนทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ทั่วประเทศประชาชนเดือดร้อนไปทั่วโอ้โหยิ่งฟังยิ่งจุกนะฮะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะ ส่วนที่นายทักษิณพูดถึงการตัดวงจรรัฐประหารนั้น ตนเนี่ยขอให้นายทักษิณกลับไปดูต้นเหตุสาเหตุของการรัฐประหารทั้งตัวนายทักษิณเองและตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าเกิดจากอะไรทหารถึงต้องออกมารัฐประหารถ้าหากเวลานั้นนายทักษิณบริหารประเทศเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติไม่คดโกงไม่ทุจริตคอร์รัปชันทหารก็คงไม่ต้องออกมาปฏิวัติเช่นเดียวกับสมัยของนางสาวยิ่งลักษณ์เพราะเกิดการทุจริตอย่างมโหฬารโดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวที่ทำกันเองกินกันเองโกงกันเองจนทำให้ชาวนาต้องผูกคอตายไปหลายคน เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนายทักษิณกลับจำไม่ได้คงความจำเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่านี่ทั้งที่เคยบริหารประเทศล้มเหลวแม้แต่คดีที่ศาลตัดสินเรื่องทุจริตมากมายหลายคดีก็คงจำไม่ได้แต่เก่งเรื่องอื่นๆออกมาสั่งสอนคนอื่นชี้แนะคนอื่นตลอดเวลาโดยไม่อายปากไม่อายฟ้าดินว่าสิ่งที่พูดออกมานั้นตัวเองล้มเหลวในทุกด้านคนแบบนี้เหมาะสมแล้วที่จะคอยจ้อแต่หน้าจอจนน้ำลายแตกฟองเพราะเอาเข้าจริงก็ประเภทเก่งแต่ปากก็เท่านั้นนี่
นี่ค่ะเห็นได้ชัดนะ ถ้าไปดูในยุคทักษิณกู้มาแล้วจับต้องได้หรือเปล่าแต่พลเอกประยุทธ์เห็นได้ชัดเลยว่าระบบคมนาคมก็ดีขึ้นทุกอย่างก็ดีขึ้นนะคะ
ครับ อืม อืมอ่ะทีนี้เราดู